นิทานเรื่องนี้มีชื่อว่า หน่วยรบพิเศษ ทะลุมิติ ณ ป่าแห่งหนึ่ง ทางภาคอีสานของไทย มีป่าอนุรักษ์อยู่ เป็นผืนป่าใหญ่ มีเมฆไม้นานาชนิด เป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์ และป่าแห่งนี้ก็มักจะมีกลุ่มนายทุน มาลักลอบตัดไม้อยู่เป็นประจำ จึงทำให้เจ้าหน้าที่ทั้งหลายทั้งกรมป่าไม้ทหาร ช่วยกันลาดตระเวนดูป่าแห่งนี้เป็นประจำ และวันนี้ ก็เช่นเดียวกัน หนึ่งในนั้นคือกลุ่มของหมวดชาติ ที่พาลูกน้องมาลาดตระเวน ในป่าแห่งนี้เช่นเดียวกัน หมวดชาติซึ่งเป็นผู้นำทีมพาลูกน้องมาลาดตระเวน เพื่อหา เบาะแสต่างๆที่กลุ่มโจรเหล่านั้นจะมาตัดไม้ และไม่ช้าไม่นานก็ได้ยินเสียงเลื่อย ดังมา อยู่แว่วๆ ทุกคนระวังตัว เรากำลังจะเข้าใกล้เป้าหมายแล้ว เตรียมพร้อม หยุด หยุด ห้ามวิ่ง ยอมให้จับซะด้วยดี หยุดเดี๋ยวนี้ หยุด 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 และวันนี้หมวดชาติกับลูกน้อง ก็ได้ประจันหน้ากับกลุ่มตัดไม้ จังๆ ทั้งหมดเห็นเจ้าหน้าที่ ตกใจแล้วก็วิ่ง หนีทางเจ้าหน้าที่ อย่างไม่คิดชีวิต หมวดชาติและลูกน้อง พากันวิ่งไล่ตาม และหมวดชาติก็ได้สั่งให้ลูกน้องกระจายกำลัง เพื่อติดตามเป้าหมาย และตัวเองก็ได้ติดตามอีกทางหนึ่ง ตามอยู่นานแต่ก็ตามไม่ทัน เนื่องจากว่าผู้มาตัดไม้นั้น มีความชำนาญในเรื่องป่าแห่งนี้เป็นอย่างมาก จึงทำให้พวกเขาหลุดรอดไปได้ ไม่รู้เวลาผ่านไปนานแค่ไหน หมวดชาติ ตามกลุ่มตัดไม้เหล่านั้น ไปแบบ ไม่ได้ดูเวลาเวลา จนกระทั่ง หมวดชาติมาดูอีกทีก็เวลาผ่านไปเกือบครึ่งชั่วโมงแล้ว เขาได้วิ่งมาไกล และเขาก็พยายามที่จะติดต่อหา ลูกน้องของเขา แต่ก็ยังไม่ได้รับคำตอบ เนื่องจากว่าทุกคนนั้นวิ่งกระจัดกระจาย ไปคนละทิศละทาง หมวดชาติเดินอยู่ในป่าแห่งนี้นานพอสมควร และพยายามที่จะติดต่อลูกน้องพร้อมกับกางแผนที่เพื่อหาทางออก หมวดชาติเดินไปเรื่อยๆ จนกระทั่งมาเจอสิ่งก่อสร้าง ซึ่งเป็นสิ่งก่อสร้างที่ลึกลับ ซ่อนอยู่ในป่าแห่งนี้ หมวดชาติจึงเดินเข้าไปดู และเดินทะลุไปอีกด้านหนึ่ง สิ่งที่ไม่คาดคิด หมวดชาติแทบไม่เชื่อสายตา อีกด้านหนึ่งนั้นเป็นป่าที่ลึกทึบและเป็นป่าที่สลับซับซ้อน และมีความประหลาดเป็นอย่างมาก จนกระทั่งหมวดชาติมารู้ตัวอีกทีหนึ่ง ก็ได้มีแสงประหลาด วิ่งเข้ามาหาตัวอย่างรวดเร็ว และไม่ทันตั้งตัว หมวดชาติก็ถูกดูดกลืนเข้าไปในลำแสงเหล่านั้น หมวดชาติตกใจมาก พยายามที่จะดิ้นรน แต่ก็ไร้ประโยชน์ เพราะว่าแรงดึงดูดนั้นสูงยิ่งนัก เขาคิดในใจเสมอว่า ไอ้นี่มันคืออะไรกันแน่ พึมพำอยู่ในใจตลอดเวลา และสุดท้าย เขาก็ได้ลงมายังป่าอีกทางหนึ่ง ซึ่งเป็นป่าที่ไม่เคยเห็นมาก่อน แปลกประหลาดมาก และหมวดชาติก็พยายามเดินออกจากป่าแห่งนี้ เดินไปเรื่อยๆ จับทิศทางว่าทางไหนกันแน่ หมวดชาติพยายามที่จะเดินต่อไป เพื่อตามหาลูกน้อง แต่ในใจก็ยังครุ่นคิดว่าที่ผ่านมาสักครู่นี้มันคืออะไรกันแน่ ก็ยังสับสนอยู่ ทันใดนั้น หมวดชาติก็ได้มองเห็นหมู่บ้านไกลๆอยู่ลิบๆ และยังสังเกตเห็นกลุ่มคนที่วิ่งกระจัดกระจายอลหม่าน เหมือนคล้ายมีอะไรเกิดขึ้นที่หมู่บ้านแห่งนี้ หมวดชาติไม่รอช้า รีบเดินเข้าไปดู และได้เห็นกลุ่มโจรกำลังวิ่งไล่ปล้นฆ่าชาวบ้านอย่างหนักหน่วง หมวดชาติไม่รอช้ารีบเข้าไปทันที เพื่อที่จะไปช่วยชาวบ้านเหล่านั้น หมวดชาติยิงโจรเหล่านั้นคนแล้วคนเล่าล้มลงอยู่หลายคน ชาวบ้านเหล่านั้นบ้างก็วิ่งหนีบ้างก็สู้กระจัดกระจาย หมวดชาติเข้าไปช่วยชาวบ้านและยิงทำลายศัตรูไปหลายคน โจรที่มาสู้กับหมวดชาตินั้นต่างตกใจเพราะไม่เคยเห็นอาวุธเช่นนี้มาก่อน และก็ไม่เคยเห็นการแต่งตัวของหมวดชาติมาก่อน จนกระทั่ง กลุ่มโจรเหล่านั้นได้วิ่งแตกกระจัดกระจายไปคนละทิศละทางด้วยความตกใจขวัญหนีดีฝ่อ และหมวดชาติก็ได้เข้าไปหาชาวบ้านที่ยังเหลืออยู่ และก็ได้พบกับหญิงสาวคนหนึ่ง ซึ่งมีหน้าตาจิ้มลิ้มและมีใจนักสู้มาก ทั้งสองสบตากันอย่างประหลาด และไม่เคยเป็นเช่นนี้มาก่อน โปรดติดตามตอนต่อไป สวัสดีครับ